ห้องเนี้ยไม่ใช่ห้องธรรมดา ฮะ เป็นห้องที่ผีเฮี้ยน เจไม่ได้บอกใช่ไหมเจไม่ได้บอกใช่ไหม
ดูดิ
อะไร
ได้ยินเสียงไหมอ่ะ
ฉันได้ยินแต่เสียงเธอนั่นแหละ
หนูดิ เห็นไหมเมื่อกี้
โอ้ยใครเนี่ยกวนอกกวนใจจริงๆเลยโอ้ยเสียเวลามากเลยเนี่ยต้องมาเปิดประตูให้อีกอ่ะเจ้ย
แหมกวนอกกวนใจเหรอจ๊ะนี่
ใช่ค่ะเจ๊
เจ๊เองนี่
เจ๊
เจ๊กวนใจเหรอ
เปล่าค่ะพอดีไม่รู้ว่าเป็นเจ๊อะค่ะ
เจ๊ต้องขอโทษที่มากวนใจเธอนะจ๊ะแต่ว่าเธอเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าห้องเนี่ยมา3 เดือนแล้ว
นะ
รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
รู้ค่ะเจ๊
ลืมเหรอลืมเหรอ
เจ๊ ลืมค่ะเจ๊หนูลืมพอดีว่าโอ๊ยงานหนูยุ่งมากเลยค่ะโอ๊ยเจ๊เจ๊ก็รู้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่แล้วหนูก็เป็นนักเรียนด้วยนะคะสงสารเด็กตาดำๆคนนี้ด้วยเถอะนะเจ๊
นี่แล้วสงสารเจ๊ไหมสงสารป้าตาดำๆคนนี้ไหมป้าเนี่ยก็ต้องเก็บค่าเช่าไปทำมาหากินเหมือนกันแล้วเนี่ยเธอเล่นมาอยู่ฟรีมาใช้ฝันหูนี่เปิดแอร์ทั้งวี่ทั้งวันค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าไม่จ่ายเลยมาเป็นเวลา3 เดือนแล้วแล้วเธอบอกผัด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 มาเนี่ยกี่ผลัดแล้ว
เจ๊ โห
และนี่จะจ่ายเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยจ่ายแล้วกันค่ะเจ๊
เมื่อไหร่คะ
อ๋อพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้โอ้โหพรุ่งนี้มากี่ครั้งแล้วไม่มีแล้วเอางี้ถ้าพรุ่งนี้7 โมงเช้ายังไม่ได้เงิน3 เดือนอ่ะออกเลยเอาเจว่าอย่างนี้นะคืนนี้เธอเก็บของไว้เลย7 โมงเช้าออกไปเลยดีกว่า
ทำไมอะคะเจ๊
อ้าวมีคนจะมาเช่าห้องจ่อแล้วนี่เจ๊เสียรายได้3 เดือนตั้งเท่าไหร่เนี่ยเขามาจ่อแล้วเขาจ่ายมัดจำพร้อมโอนทันทีแล้วดูเธอสิไม่รู้แหละคืนนี้นะคืนสุดท้ายแล้วเก็บของไว้เลยพรุ่งนี้7 โมงเช้าถ้าไม่มีเงินมานะออกจ้า โอเคไหม
โอ้ยเจ๊ใจร้ายใจดำมา
ใจร้ายใจดำแล้วเธอล่ะใจดีเหรอจ๊ะ
เฮ้ยโถเอ้ยเจ๊นะเจ๊รู้ทั้งรู้ว่าเราอ่ะก็ไม่มีเงินมาจ่ายค่าห้องหรอก เจ๊ใจร้ายใจคอเนี่ยจะให้เด็กอยู่ฟรีนิดนึงไม่ได้เลยหรือไงเราอ่ะก็ต้องเรียนหนังสือไปด้วยงานรับจ็อบอะไรก็ไม่มีเลย หรือว่าเราต้องออกจากที่นี่จริงๆเหรอ ถ้าเราต้องออกจากที่นี่เราจะไปอยู่ไหน หรือว่าเราต้องไปอยู่ตามสะพานลอยหาข้อมูลก่อนดีกว่าว่ามีสะพานลอยที่ไหนน่าอยู่บ้าง ดูข่าว นี่ข่าวอะไรเนี่ย ห้องผีเฮี้ยนตาย4 ศพเฮ้ย น่ากลัวอย่างนี้ใครจะกล้าอยู่อ่ะ เฮ้ย แมวต้องอำลาแล้ว
มาเลยจ้ามาเลยจ้า อ่ะเข้ามาเลยจ้าหนูเข้ามาจ้า
เฮ้ยบุกรุกห้อง
อะไร เข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยนี่ห้องหนูห้องหนูเข้ามาจ้าเข้ามาจ้านี่
นี่เจ๊พาใครมาเนี่ยคะ
คนใหม่ไงผู้เช่าคนใหม่ไง
เจ๊พาลูกค้าใหม่มาแล้วเหรอคะเจ๊ยังไม่ถามหนูสักคำเลยนะคะว่าหนูมีเงินจ่ายไหมอะค่ะ
โอ้ก็เจรู้อยู่แล้วแล้วมีไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
นั่นไงเอ้ารู้ตัวนี่เก็บข้าวของเก็บข้าวของรู้ตัวเดี๋ยวเจอกันนั้นของเจนะอย่าหยิบอย่าหยิบกระจกก็ของเจนะอ๋อหมูก็ของเจนะนี่ของประดับไม่ใช่เลยไม่ใช่ของเธอเลยหมดแล้วหมดแล้วของเธอมีแค่นี้
หอยเจ๊ อะไรอ่ะ
นี่ ผู้เช่าใหม่เขามาแล้วเขาขนของมาแล้วเห็นไหมเธอออกไปได้แล้ว
เฮ้ยเจ๊งั้น หนูขอสั่งเสียห้องนี้ก่อนได้ไหมคะหนูรู้สึกผูกพันมากเลยค่ะ หนูรักที่นี่มากขอสั่งเสียก่อนนะคะ
โอ้ย เอางี้เอางี้อ่ะถ้าอย่างนั้นถือจะว่าดอกเบี้ยที่เธอติดเจไว้3 เดือนเธอช่วยแนะนำหน่อยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะไม่งั้นเจจะเรียกตำรวจจับนะ
โอ้ยได้ ได้สบายสบายค่ะเจ๊
เจมีธุระด่วนต้องรีบไปอ่ะนี่หนูจ๊ะอยู่ให้สบายนะจ๊ะห้องเนี้ยแอร์ก็เย็นฉ่ำนะเนี่ยมีคนก็ใช้เนี่ยใช้ฟรีมา3
ค่ะเจ๊
เดือนแล้วขอบใจมากนะหนูนะที่แบบว่าจ่ายล่วงหน้าให้เจ
เจ๊เขาใจดีใช้ฟรีก็ไม่ว่าหรอก
ว่าสินี่ออกเลยโอเคอ่ะดูแลเพื่อนให้ด้วยนะนี่พอเธอแนะนำอะไรเขาเสร็จแล้วเธอก็ออกมาเลยนะไล่เขาออกมาเลยนะจ๊ะหนู
ค่ะเจ๊
ได้ค่ะ
หวัดดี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 ฉันชื่อพิมพ์นะเธอชื่ออะไรหรอ
ชื่อนาดานะ
ชื่อหนูดี โอเคหนูดีนาดา
เออนี่พิมพ์ใช่ไหมถ้างั้นพาไปแบบนั้นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
เรื่องแบบนั้นน่ะไม่ต้องไปแนะนำหรอกเดี๋ยวพวกเธออยู่ๆไปพวกเธอก็รู้กันเองแหละ นี่เอาเรื่องสำคัญเลยดีกว่านะ
ฮะ
เข้าประเด็นหลักเลย
เรื่องสำคัญเลยอะ
เรื่องสำคัญมีอยู่ว่า ห้องเนี้ยไม่ใช่ห้องธรรมดา
ฮะ
เป็นห้องที่ผีเฮี้ยน เจ๊ไม่ได้บอกใช่ไหมเจ๊ไม่ได้บอกใช่ไหมนะเจ๊เขาก็ไม่มีคนเช่าไงถ้าบอกว่าผีเฮี้ยนอ่ะจะบอกให้นี่อย่าบอกว่าเจ๊ลดราคาพิเศษให้พวกเธออ่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียว เห็นไหมเจ๊เขาก็ไม่มีคนเช่าไงแต่ห้องเนี้ยผีเฮี้ยนมาก
เอ้าก็เห็นเจ๊บอกว่าเธอก็อยู่มาตั้งแบบนานแล้วอ่ะเธอทนอยู่ได้ไงอ่ะ
โอ้ <laughs> ฉันน่ะแข็งแกร่ง super strong เขาบอกว่าฉันน่ะอยู่กับผีอ่ะจนเราอ่ะกลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละ
แล้วห้องนี้มันมีผีแบบเยอะไหมแบบกี่ตัวเอ้ยใช่กี่คนเออตนต้องเรียกอะไรอะกี่เท่าไหร่มันอยู่ไม่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยนี่จะให้นับเหรอนับไม่ค่อยถ้วนน่ะ นั่งอยู่บนเตียงอ่ะดูพวกเธออยู่สองคนน่ะเฮ้ยดานาดานาไอ้นาดานั่นแหละเหยียบเท้าเหยียบเท้าเฮ้ยนี่ยืนเหยียดเพื่อนฉันทำไม เพื่อนๆไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะแขกใหม่อ่ะเพิ่งมาอย่าเพิ่งไปหลอกเขาแรงนะเพื่อนๆอ่ะนี่ไงอยู่คนนี้คนนึงนี่เพื่อนอย่าเพิ่งไปหลอกแขกใหม่เขาแรงเอาแค่แบบมาเเนียนๆก่อนอย่าเพิ่ง jump scare แล้วแค่แบบว่าเสียงก็แก๊กก็แกะอะสะกิดนิดหน่อยสะกิดนิดนึงแค่นี้ก็พอนะเพื่อนๆเนาะใจเย็นๆเดี๋ยวแขกใหม่เขาลาออกกันไปหมด
เอ้า
<laughs>
นี่เธอยังไม่ไปอีกเหรอฮะทำอะไรอยู่
กำลังจะไปค่ะหนูก็แนะนำอยู่ไงคะ
เจ๊คะ หนูขอรู้ว่าขอออกแล้วนะคะขอไม่อยู่แล้วค่ะ
อะไรนะ
ไม่อยู่แล้วขอออกค่ะ
นี่ จะไปพูดอีท่าไหนเนี่ยแขกใหม่เจ๊จะออกนี่
เปล่าค่ะ
นี่หนูจะออกอ่ะก็ได้นะแต่ไอเงินมัดจำล่วงหน้า3 เดือนเจ๊ไม่คืนนะ
เจ๊ หนูดีทำไงดีฉันไม่อยากอยู่ห้องนี้แล้วว่ะ
เฮ้ยแต่เงินมัดจำตั้ง3 เดือนเลยนะ
เออ ทำไงดีอะ
เออนาดาฉันว่าพิมพ์อาจจะหลอกเราก็ได้นะ
จริงเหรอ
<laughs> ตามใจ ไม่ใช่ก็ตามใจ ฉันไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนของฉันบ๊ายบายเจ๊กรุณาหลบด้วยนะคะหนูจะออกไปห้องแล้วค่ะ
ไปเลยไปเลยนี่
แล้วอย่ามาง้อให้หนูกลับมานะเจ๊
แหมฉันจะไปง้อเธอทำไมเธออยู่เธอก็ไม่จ่ายเงินไปรีบไปเลยนี่ไปไปไป
ลาก่อนนะคะจุ๊บๆบ๊ายบายเพื่อนๆ
ร้ายจริงๆเลยเด็กคนนี้ โอ้นี่ หนูสองคนทำไมทำท่ากลัวอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยนี่ไปฟังอะไรพริมแหมไม่น่าปล่อยให้อยู่กับเขาเลยเนี่ยเช่าห้องเจ๊ก็ไม่จ่ายตังค์แผงฤทธิ์อะไรใส่อย่าไปฟังเขาอย่าไปเชื่อเขารับรองห้องเนี้ยอยู่สบายก็พริมน่ะอยู่มาตั้งนานแล้วแถมไม่จ่ายเงินอีกต่างหากที่เขาต้องออกไม่ได้มีอะไรเลยเจ๊เนี่ยแหละไล่ออกเองเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายแต่พวกหนูมีเงินจ่ายรับรองอยู่สุขสบายเจ๊ดูแลอย่างดีโอเคคะมีอะไรก็ถามเจ๊นะเจ๊ไปล่ะ
ค่ะค่ะเจ๊
แหมพิมนี่หลายจริง
ทำไงดีอะหนูดีเหลือแค่เราสองคนแล้วว่าเออฉันกลัวจังเลยอะจะมีคนอื่นอยู่ในห้องอีกปะเนี่ย
ใจเย็นนะนาดาเจ๊ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรฉันมั่นใจแน่นอนว่าพิมพ์หลอกเราแน่ๆจริงมาเธอจะนอนชั้นบนหรือชั้นล่างเนี่ย
หรอ เออฉันบนล่าง บนล่าง ผีจะหลอกคนข้างบนหรือข้างล่างอะ
ฉันก็บอกแล้วไงมันไม่มี ถ้าเธอไม่เลือกฉันจะเลือกแล้วนะฉันนอนข้างบนนะ
เอา
ลบ
เอาเออ
นุ่มมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูดีฉันว่าฉันนั่งทับผีแน่เลยอะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าไม่มี
แน่ใจนะ ผีหลอกผีหลอก
นาดามันคือตุ๊กตาฉันโยนไปเองแหละ
หนูดี โอ๊ยมาหลอกฉันทำไมนี่คนยิ่งกลัวๆอยู่
ไม่ต้องกลัวแล้วนะฉันก็บอกแล้วไงมันไม่มีผีมีแต่คนหลอกกันเอง
เอาโอเคโอเคฉันก็โอเคขึ้นหรอมั้งไม่มีหรอกพงผีอะไรนั่นน่ะ นอนต่อดีกว่านะ
A few moments later.
เฮ้ยนาดาอะไรอะไรอะไรเป็นไรอะไร นาดานาดาเป็นไร นี่เราเองหนูดี นาดา
ดูดิฉันโดนผีหลอก
ฮะไม่เห็นมีผีเลย
เธอไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
ก็เสียงคลืดคลืดคลืดไงมันเสียงผีเวลาพยายามคลานที่จะมาหลอกฉันอยู่เลย
เธอแค่จินตนาการที่พิมพ์บอกไปไงจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ
งั้นหนูดีเธอลงมานอนกับฉันได้ไหมอะฉันกลัว
โหนาดามันมีเตียงสองชั้นฉันจะมานอนเบียดกับเธอทำไมอ่ะ
ขอร้องเถอะนะไม่งั้นฉันนอนไม่หลับแน่เลยอะ
โอเคโอเคมา
A few moments later.
โอ๊ยหนูดีอย่าดึงว่าห่มสิ
ฉันไม่ได้ดึงนะ
อ๋อหนูดีหยุดเถอะฉันจะนอน
อะไรนาดาฉันก็บอกแล้วฉันไม่ได้ดึงเธอนั่นแหละดึง อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะนาดา
เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนเงาอะไรไม่รู้ดึงผ้าห่มเราไปเนี่ยเห็นไหมลงไปเยอะเลย
นาดาอะไรอีกแล้วเนี่ยฉันก็นอนอยู่กับเธอฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ก็หนูเนี่ยไม่เห็นเธอไม่เห็นเหรอเนี่ยว่าผ้าห่มมันลงไปกับพื้นเลยนะเนี่ยถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ดึงแต่ฉันไม่ได้ดึงใครจะดึงล่ะ
โหนาดาเธอก็อาจจะถีบผ้าห่มไปถีบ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 ไปอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้แล้วถ้างั้นหนูดีคืนนี้เรานอนเปิดไฟได้ไหมอะฉันกลัว
โหเปิดไฟแล้วจะนอนหลับได้ไงล่ะ
นะขอร้องขอร้อง
โอ้ก็ได้ก็ได้อะ
A few moments later.
เฮ้ยหนูดีหนูดี
อะไร
ได้ยินเสียงไหมอะ
ฉันได้ยินแต่เสียงเธอนั่นแหละ
หนูดี หนูดีเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆกับเมื่อกี้มันตัวมันเป็นแล้วฉันหลอกมันเป็นอะไรเนี่ยผมยาวๆเมื่อกี้สีดำเลยเนี่ยเมื่อกี้ใช่ปะ
อะไรเนี่ยนาดา
ใครไม่รู้นี่ผมยาวๆแล้วก็ดำๆแต่งตัวแล้วก็แบบเดินผ่านไปเลยน่ากลัวมากเลยหนูดี
ไหนไหนหน้าต่างเนี่ยเหรอ
เห็นไหมเมื่อกี้
ฉันเห็นแล้ว
เราอยู่ไม่ได้แล้วนี่ไปเก็บของกันเถอะออกไปค่ะไปเลยไปเลยหนูดี
นี่ดึกดึกดึกปลุกเจ๊ขึ้นมาทำไมแล้วนี่เก็บกระเป๋าจะไปไหนกัน
เจ๊ เจ๊พวกหนูขอออกเถอะนะคะหนูอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรกลางดึกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวตามที่เจ๊บอกเลยนะถ้าเกิดว่าออกตอนนี้เจ๊ยึดมาจำ3 เดือนนะ
เจ๊หนูไม่อยู่ไม่ไหวเลยจริงๆค่ะเจ๊ที่เนี่ยผีดุมากเลยค่ะเจ๊
เดี๋ยว ผีดุเอาอะไรมาพูดมันมีที่ไหนนี่เจ๊อยู่มาตั้งนานเจ๊ยังไม่เคยได้ยินเลย
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกใช่ไหมคะ หนูก็คิดว่าพิมพ์อะเจ้าของเก่าที่เขาอยู่ห้องเนี้ยเขาหลอกแต่จริงๆเขาไม่ได้หลอกค่ะที่เนี่ยมีผีจริงๆนะคะเจ๊มันทั้งทำเสียงมันทั้งดึงผ้าห่มแล้วก็โผล่ขึ้นมาเห็นจะๆเลยค่ะ
เธอเห็นกับตาหรือเปล่า
เห็นเต็มๆเลยค่ะหนูนี่ก็เห็นใช่ไหมคะ
เหรอเห็นสองคนเลยเหรอโอ้ยเจ๊ก็กลัวเหมือนกันนะเอ้ยแต่ตามที่บอกเลยนะถ้าออกอะ3 เดือนไม่คืน
ไม่สนแล้วค่ะเจ๊หนูจะออกไปกันเถอะหนูดีลาแล้วค่ะเจ๊ลาค่ะเจ๊
รอ ไปรอ
ลาแล้วค่ะเจ๊สวัสดีค่ะเจ๊ไปด้วยค่ะ
โอ้ยเจ๊ก็ไปด้วยสิเจ๊ไปด้วยโอ้ย ไอ้เดี๋ยวโอ้โหจะรีบอะไรขนาดนั้นเนี่ย หมาเห่ากันลั่นแถวนี้เลยอะไรเนี่ยยิ่งดีนะเห่าไม่ใช่หอน เอาเราเรียกเจ๊มาดึกๆแล้วนี่เรายืนอยู่คนเดียวเหรอ
ผีอะไรกันจ๊ะเจ๊ หนูเองจ้ะ
โอ้ยตกอกตกใจแล้วทำไมมายืนมืดๆอยู่ตรงนี้เนี่ย
พอดีว่าหนูแค่ลืมของนิดนึงอะค่ะก็เลยกลับว่าจะมาเอานะคะ
มาเอาตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าไปสิเข้าไปเอาเลย
เออ
อ๋อลืมอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอด้วย นี่เธอมานี่เธอมายืนใกล้ๆกันไหนเธอลืมอะไร
คะ อืม น่าจะเป็นกิฟต์นะคะเจ๊
กิฟ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งไปนะ
ค่ะเจ๊
เดี๋ยวเธอมายืนตรงนี้
ทำไมคะ
เจ๊ต้องขอยืนติดกำแพงนี้ก่อนนะ <laughs> เธออยู่ห้องนี้มานานและเธอเคยเจอแบบ แบบพออีอะไรงี้ไหมอ่ะ
ผีเหรอคะ
อย่าพูดสิ
เขาบอกว่าหนูกับผีเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะคะนี่ไงโอ้ยสวัสดีเพื่อนหนูกับผีเป็นเพื่อนรักกันค่ะเจ๊เขาบอกกันว่าอยู่กันเป็นแบบคนสนิทสนมเลยค่ะ
เดี๋ยว มันมีเยอะเหรอที่เนี่ย
โอ้ยเขาบอกเลยมานับไม่ถ้วนเฮ้ยเจ๊อย่าไปยืนเบียดเพื่อนหนูสิคะ
เดี๋ยว จริงเหรอ
จริงสิคะเจ๊ขอบอกว่ามีเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าทำไงได้หนูว่ามีของดีพวกเนี้ยอยู่ไม่ได้หรอกอะแล้วลูกค้าเก่าเจ๊หายไปไหนแล้วล่ะคะ
เขาเพ่นไปแล้วสิเขาก็บอกว่าเขาเจอน่ะแล้วเขาก็ไม่อยู่นี่ถึงกับทิ้งเงินมัดจำเลยนะ
เห็นไหมคะหนูบอกแล้วห้องเนี้ยมีหนูอยู่ได้คนเดียว
จริงเหรอ
จริงสิคะเจ
ตายแล้วทำไมเจ๊ไม่เคยรู้มาก่อนนี่แล้วนี่เธอออกไปเธอมีที่อยู่ใหม่ยัง
๊ ยังค่ะเจ๊ทำไมล่ะคะ
เธออยากจะกลับมาอยู่ไหมล่ะ
เจ๊เมื่อเช้าเจ๊ยังไล่หนูอยู่เลยนะคะตอนนี้จะง้อหนูให้กลับมาอยู่ด้วยแล้วเหรอคะ
นี่เดี๋ยวเจ๊ลดให้ ครึ่งราคาเลยครึ่งราคา
โอ๊ย ไม่จะคุ้มเลยค่ะเจ๊ถ้าเจ๊ให้หนูอยู่ฟรีเนี่ยหนูอยู่ช่วย control ผีให้เพื่อนๆอย่าไปหลอก แต่ว่าถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีหนูอยู่เนี่ยเขาไม่รู้จะไปหลอกใครอาจจะลามไปห้องข้างๆห้องข้างๆจะไปถึงห้องเจ๊ก็ได้นะคะเจ๊
อุ้ย จริงเหรอ
จริง
ให้เขาอยู่เฉพาะห้องนี้นะได้ไหม
ได้แต่เจ๊ต้องให้หนูอยู่ฟรีนะคะ
ก็ได้อ่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เฮ้ยเพื่อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปหลอกคนอื่นเขา
เออจะยังไงเธอช่วยเดินไปส่งเจที่ห้องก่อนได้ไหม
ได้ค่ะเจ๊อย่าตามมานะอย่าตามมา
นะ นะ เออเออเออ
อย่าตามมาอย่าตามมา
เออเออเออ
ค่ะเจ๊ค่ะ
A few moments later.
ว้าอ้อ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  โชคดีนะที่เราแอบปั๊มกุญแจสำรองไว้อะเรานะก็เลยแอบเข้ามาดึงผ้าห่มแล้วก็มาทำเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ ทีเนี้ยเราก็ได้อยู่ฟรีแล้ว สุขสบายจริงๆเลยมานอนดีกว่า เดี๋ยวให้รื้อของก็ได้ นอนดีกว่า สุขกันเถอะเรา ส่งไปทำไม